รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคค่ะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านมาบหม้อหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะที่นี่มีพืชสมุนไพรนะคะเป็นพืชพื้นถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เท้ายายม่อมนั่นเองค่ะสามารถนำไปใช้ทำประโยชน์ได้มากมายรวมถึงสร้างมูลค่าให้กับชุมชนสร้างอาชีพเพิ่มมูลค่าการต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ครัวเรือนด้วยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะติดตามได้เลยค่ะในรายการรอบภูมิภาควันนี้ค่ะ
สำหรับใครที่ทำขนมก็จะต้องรู้จักแป้งที่นำมาใช้ทำขนม ซึ่งก็มีอยู่มากมายค่ะ หนึ่งในนั้นคือแป้งเท้ายายม่อม ที่สามารถนำมาทำขนมไทยได้หลากหลายชนิด เนื่องจากมีความหนืด ใส คืนตัวช้า เลยมักจะนำมาทำขนมไทยเช่น ทับทิมกรอบ ขนมเต้าส่วน ขนมชั้น และขนมเปียกปูน หรือจะนำมาทำอาหารก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่ารสชาติดี อาหารที่นิยมใช้แป้งเท้ายายม่อมก็ได้แก่กระเพาะปลา ซุปไข่เห็ดหอม หรืออส่วนหอยนางรม แล้วทำไมแป้งนี้ถึงเรียกว่าแป้งเท้ายายม่อม ก็เพราะสกัดมาจากหัวมันเท้ายายม่อมนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ใหญ่ศรีวรรณจิตจินดานะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านมาบหม้อหมู่เจ็ดตำบลบ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นประธานกลุ่มนะคะวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์แป้งเท้ายายม่อมตำบลบ้านปึกค่ะ ดิฉันจะเล่าถึงความเป็นมาของกลุ่มนะคะว่าจัดตั้งมาได้อย่างไรนะคะ เนื่องจากชุมชนของดิฉันเนี่ยเป็นชุมชนที่มีต้นเท้ายายม่อมมากนะคะ ในตำบลบ้านปึก เพราะฉะนั้นนะคะจึงมีการรวมกลุ่มนะคะเป็นศูนย์อนุรักษ์ ศูนย์การเรียนรู้ เป็นศูนย์กับการรับซื้อหัวพันธุ์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นะคะหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมีรายได้ในการจำหน่ายหัวจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จึงมีการรวมกลุ่มขึ้นเป็นวิสาหกิจชุมชนเรียบร้อยแล้ว จดวิสาหกิจชุมชนเรียบร้อยแล้ว เท้ายายม่อมนี้ของผู้ใหญ่เนี่ยจะใช้เท้าแบบเท้าคนนะคะ เท้าบางที่ก็ใช้เท้าวอแหวนเหมือนคุณเท้า การที่ใช้เท้าแบบนี้เพราะว่ามันมีที่มานะคะ เป็นตำนานที่เล่าสืบกันมาว่าตาแมนกับยายม่อมเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็ตาแมนยายม่อมเนี่ยมีลูกนะคะหนึ่งคน ลูกก็ไม่ปกติค่ะ คล้ายๆแบบว่าพิการ แต่ก็เกิดโจรปล้นนะคะ ฆ่ายายม่อมตายนะคะ เมื่อยายม่อมตายตาแมนก็เศร้าโศกเสียใจนำยายม่อมเนี่ยไปฝังนะคะ หลุมฝังศพ ส่วนตาแมนก็ฝัน ฝันเห็นว่ามีพืชชนิดหนึ่งนะคะ ขึ้นที่ปลายเท้า ปลายหลุมฝังศพยายม่อมนะคะ ยายม่อมก็มาเข้าฝันว่าพืชชนิดนี้คือนำไปทำอาหารได้ ก็เรียกกันว่าแป้งเท้ายายม่อม อันนี้คือที่มา ตาแมนก็นำพืชชนิดนี้ไปทำประกอบอาชีพนะคะ ทำอาหาร แล้วก็ทำขายแบบภาษาชาวบ้านนะคะ เลี้ยงลูกต่อมานะคะ จนเป็นที่มาของแป้งเท้ายายม่อมตรงนี้ค่ะ ลักษณะต้นนะคะ เขาเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งนะคะ ระดับความสูงประมาณระดับหน้าอกคนเนี่ยทั่วๆไปนะคะ การเก็บเกี่ยวเนี่ย เราจะเก็บเกี่ยวช่วงปลายปีนะคะ ต้น ฤดูแล้งนะคะ หรือเรียกว่ารมรงภาษาชาวบ้านนะคะ รมรงต้นเริ่มเหลืองนะคะ ต้นเริ่มล้มนอนลงและอันเนี้ยได้เลิกได้ได้ฤดูเก็บเกี่ยวค่ะแล้ว เราจะต้องขุดนะคะเพราะว่าลักษณะเด่นของเท้ายายม่อมเนี่ยชอบในดินร่วนปนทราย แล้วก็ใต้ร่มไม้ใหญ่มีแดดรำไรส่องถึงนะคะ แดดร้อนจัดมากเขาไม่ชอบค่ะ ชอบมีแดดรำไรตรงนี้ค่ะ ลักษณะเด่นก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ในสวนของเท้ายายม่อมใบมีห้าแฉกนะคะ เราจะเก็บเกี่ยวช่วงได้อย่างที่บอกคือต้นต้องเหลืองแล้วก็ต้นนอนลงหัวเราจะต้องใช้นะคะจอบ ขุดพยายามขุดอย่าให้เขาได้เกิดเป็นตำหนิหรือว่าเป็นรอย ถ้า เราให้เขามีตำหนิแล้วเนี่ยเวลาเรามันนำมาทำแป้งจะจะทำให้แป้งอ่ะมีคุณสมบัติเสียไปนะคะ เนื่องจากแป้งมีตำหนิแล้วอ่ะเวลาทำมันอาจจะให้มีสารบางอย่างเกิดขึ้นในตัวแป้งอะค่ะค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือแรงบันดาลใจตรงนี้นะคะ คือตอนนั้นท่านกำนันเกษมนะคะ ท่านกำนันคนเก่านะคะ ตอนนี้ท่านครบวาระไปแล้วก็เล็งเห็นว่าพื้นที่ของผู้ใหญ่เนี่ยมีแป้งเท้ายายม่อมเยอะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องมีธนาคารแล้วล่ะ ถ้าผู้ใหญ่ไม่อนุรักษ์ไว้นะเด็กรุ่นหลังเนี่ย จะไม่รู้วิธีการทำแป้งเลย เราก็เลยเป็นศูนย์ในการเปิดเรียนรู้นะคะให้เด็กและเยาวชนแล้วก็ ชุมชนต่างๆ เข้ามาเรียนรู้วิธีการทำแป้งของเรา เราจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจตรงนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วกลุ่มของเราก็เริ่มเติบโตมาเรื่อยๆ มีคนมาศึกษาดูงาน มาศึกษาการเรียนรู้ขั้นตอนการทำแป้งนะคะ มาให้สาธิตการทำขนมเทียนแก้วนะคะ สาธิตการทำ อส่วนหอยนางรม และทางผู้ตรวจราชการจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้เข้ามาตรวจเยี่ยมชมเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรนะคะพืชชนิดนี้เพิ่มมูลค่าให้เห็นว่าพืชชนิดนี้เป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนบ้านเราจริงๆนะคะตรงนี้เห็นความสำคัญของพืชชนิดนี้นะคะก็เห็นว่าผู้ใหญ่มีความตั้งใจจริงนะคะโดยได้แรงบันดาลใจจากท่านกำนันเนี่ยว่า เราเนี่ยทำอย่างไรให้ประชาชนเราเนี่ยมีรายได้เพราะฉะนั้นช่วงฤดูฤดูการทำแป้งเนี่ยเรามีค่าตอบแทนให้กับ ชาวบ้านของเราหรือลูกบ้านเราเนี่ยมาทำเรามีค่าตอบแทนให้นะคะแต่ไม่ได้มันไม่ได้มีตลอดปีเพราะมีช่วงเก็บเกี่ยวแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะคะเพราะช่วงเวลาอื่นก็ประชาชนนะคะหรือชาวบ้านก็จะไปทำอาชีพอื่นอย่างแกะหอยนางรมมันก็จะโยงมาถึงอส่วนหอยนางรมแม่ค้าบางแสนขายของหาดบางแสนนะคะหรือว่าแม่ค้าอาหารตามสั่งพวกนี้ค่ะตรงนี้ก็เห็นว่า แรงบันดาลใจตรงนี้จึงทำให้ดิฉันรวมกลุ่มขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มของดิฉันเนี่ยเข้มแข็งและลูกบ้านเนี่ยมีรายได้นะคะจากการปลูกพืชชนิดนี้มีตลาดโดยดิฉันเนี่ยเป็นศูนย์ศูนย์กลางในการรับซื้อตรงนี้ค่ะค่ะ วันนี้ก็นะคะจะพามาชมนะคะเท้ายายม่อมนะคะในชุมชนของผู้ใหญ่ที่ดูแลอยู่หมู่เจ็ดบ้านมับ
ค่ะ
บ้านมับม่อม
ครับ ค่ะ
ตำบลบ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะอันนี้คือต้นนะคะเพิ่งเติบเติบโตมาได้ประมาณสักเดือนกว่านะคะ
อืม เยอะมากเลย
ยังเล็กอยู่นะคะถ้าโตระดับนี้ระดับอกเรานะคะระบายจะใหญ่มากค่ะนี่เพิ่งเจริญเติบโต
เท่าอก อืม นี่ขอดูต้นใกล้
เดี๋ยว
ๆ หน่อยเนาะ
ได้ค่ะ จะเห็นไหมคะใบของเขามีลักษณะประมาณห้าแฉก
อ๋อ
อ่าห้าแฉกต้นอ่อนนะคะเห็นไหมคะเป็นต้นอ่อนถ้าต้นเติบโตเต็มที่มันจะมีดอกด้วยสวยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือต้นพึ่งจะเติบโตขึ้นมาค่ะ
เรา เรา เรามี เอ่อ เขาเรียกว่า สนับสนุนให้กับคนในพื้นที่ในชุมชนปลูกทุกบ้านไหมคะ เพราะอย่างพื้นที่ตรงนี้ที่เรามามันก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งบ้านที่ปลูกต้นเท้ายายม่อมเยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ สนับสนุนค่ะถ้าผู้ใหญ่มีหัวพันธุ์ก็แจกจ่ายให้ลูกบ้านที่เขาไม่มีนะคะอยากเอาไปปลูกนำไปปลูกได้ค่ะเราเหมือนธนาคารเท้ายายม่อมค่ะยินดีแจกจ่ายหัวพันธุ์ให้ครัวเรือนต่างๆนำไปปลูกเพื่อเป็นการ
อืม
ขยายพันธุ์และร่วมกันอนุรักษ์พืชตรงนี้เป็นพืชพื้นถิ่นของบ้านมาบหม้อตำบลบ้านปึกเรานะคะเพื่อให้อยู่กับชุมชนแล้วก็ลูกหลานของเราสืบไปค่ะ
ค่ะทราบมาว่าตอนเนี้ยคือต้นเท้ายายม่อมค่อนข้างที่จะหายาก
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการสูญพันธุ์ไปในบางจุดบางพื้นที่ อย่างตรงเนี้ยที่เราเข้ามานั่งดูอยู่ตรงเนี้ยค่ะ คืออยากรู้มากเลยว่าลักษณะของต้นตรงเนี้ย มันอายุอะไรยังไงนำไปใช้ได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่ะเห็นบอกว่าเราจะมีการนำผลิตภัณฑ์เท้ายายม่อมที่หลังจากเก็บแล้วอ่ะ
อา ค่ะ
ไปนำไปใช้ประโยชน์ให้เราได้ดูแต่อย่างนี้ได้หรือยังคะ
อืม อันนี้ยังค่ะ อันนี้เพิ่งเติบโตมาได้ประมาณเดือนกว่านะคะ
เอาเหรอ
ถ้าประมาณสัก เอ่อ กรกฎาเนี่ย ต้นจะสูงระดับอกเรานะคะ มันก็อยู่คงที่ค่ะ พอประมาณพฤศจิกาธันวาต้นเริ่มเหลือง ต้นเริ่มนอน นั่นแหละเราได้เวลาขุดหัวเข้ามาทำอาหารได้แล้วค่ะ
อ๋อคือต้องรอให้ใหญ่
อา ใช่ค่ะ
ระดับอกแล้วก็เหมือนข้าวเนอะคือเหลืองก่อนแล้วก็เนเอ็น
อาเหลืองใช่ จะเอนแล้วก็เตรียมตัวขุดเขาได้เลยค่ะ
เก็บเกี่ยว อ่าแสดงว่าคุณประโยชน์ของเท้ายายม่อมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ อา เยอะค่ะ มีสรรพคุณมากมายนะคะ
อืม
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ฟื้นไข้เนี่ย ทานเท้ายายม่อมเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอาการดีค่ะ
อืม
อืม ท่านปลัดอำเภอนะคะ ซื้อแป้งของผู้ใหญ่เนี่ยไปกวนให้แม่ทานโดยไม่ต้องใส่น้ำตาล พอท่านทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่า
ร่างกายแข็งแรงอืม
กระฉับกระเฉง อาก็โทรมาบอกค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีนะคะว่าแป้งเท้ายายม่อมที่เราเก็บไปเรียบร้อยแล้วแล้วสามารถที่จะนำไปทำเป็นการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
กว่าจะได้แป้งขาวๆที่เห็นอยู่ในถุงบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าวิธีกระบวนการผลิตแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยมีขั้นตอนที่หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการเริ่มปอกเปลือก การทำเนื้อให้ละเอียด หรือการนำไปคั้นน้ำแป้ง หรือว่าการทำแห้ง ด้วยการใช้ตู้อบพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งตรงนี้เป็นการดัดแปลงโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก ประหยัดเวลา และได้แป้งเท้ายายม่อมที่มีคุณภาพค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพานะคะ มาชมการทำแป้งเท้ายายม่อมนะคะ จากหัวเท้ายายม่อมที่เราได้เก็บเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือการเราได้พักหัวไว้แล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ แป้งเริ่มมีในหัวแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาพาไปดูการทำแป้งกันค่ะ ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ปอกหัวแป้งเท้ายายม่อมเลยค่ะ เริ่มปอกหัวแป้งเท้ายายม่อมนะคะ อันนี้เริ่มเหนียวนิดนึงนะคะ เนื่องจากเราขุดมาใช้เวลานานแล้วค่ะ บริเวณนะผิวของหัวเท้ายายม่อมนะคะ จะมีเมือกนะคะ เมือกตัวนี้ถ้าคนแพ้นะคะ จะมีอาการระคายเคืองทำให้คันได้นะคะ เด็กที่มาศึกษาดูงานกับเราเคยลองทำนะคะ จะมีอาการระคายเคืองผิวค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกมีสารแอบซัคคารีนนะคะ สารที่ทำให้เมานะคะ หรือว่าเวลาเมื่อก่อนที่ที่ทำเนี่ยไก่อ่ะกินกากแล้วว่าไก่จะเมานะคะ เซ เพราะมันมีตัวตัวนี้อยู่สารซัคคารีนค่ะเดี๋ยวนะคะ เราจะบอกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะโม่ให้ดูค่ะ การโม่นะคะ สมัยก่อนเนี่ย เราจะโม่แบบโบราณตามครัวเรือน เป็นแผ่นสังกะสีเจาะรูนะคะ หรือ หนังปลากระเบนที่ผิวขรุขระใช้หัวเนี่ยขูดกับแผ่นสังกะสีแล้วก็หนังปลากระเบน แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากการผลิตมันมีปริมาณมากขึ้น เราจึงทำเครื่องโม่นะคะ ที่ทั่วไปคือเครื่องโม่มะพร้าวขนาดใหญ่ค่ะ แต่วันนี้นะคะเนื่องจากปริมาณผลผลิตของเรามีน้อย เราจะมาสาธิตในการโม่จากเครื่องปั่นผลไม้หรือเครื่องโม่ทั่วๆไปจำลองมานะคะ เพื่อ ลดเวลาและขั้นตอนลงไปนะคะ ตรงนี้ถ้าใช้เครื่องโม่ตัวใหญ่ แป้งจะต้องมีปริมาณมากพอสมควรนะคะ แต่เรามีปริมาณน้อย เดี๋ยวเราค่อยๆดูค่อยๆชมกันไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างนะคะ เพื่อให้ผิวของ หัวหัวแป้งอะค่ะ หมดยางนะคะ ในพื้นผิวนะคะ เราก็นำมาล้างนะคะ เดี๋ยวเราส่งขึ้นนะคะ ส่งขึ้นมาค่ะ พอส่งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเฉาะเป็นให้มันเล็กลงค่ะ เพื่อใส่เครื่องโม่นะคะ การโม่มันอยู่ในเครื่องโม่แล้วมันจะได้ไม่วิ่งอะค่ะ มันจะโม่ง่ายขึ้นนะคะค่ะ เฉาะเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำหัวที่เราเฉาะแล้วนะคะ ใส่เครื่องโม่นะคะ เครื่องโม่จำลองออกมาค่ะ อ่า เนื่องจากปริมาณน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปโม่นะคะ เพื่อให้เกิดความละเอียดของอ่าผิวแป้งเท้ายายม่อมค่ะ ค่ะ ทำโม่เลยนะคะ ทำการโม่เลยค่ะ ละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ตัวแป้งจะออกมาจากตัวเนื้อแป้งมากที่สุดค่ะ ตอนนี้เราคิดว่าเนี่ยแป้งละเอียดพอแล้วนะคะ เราจะนำไปล้างนะคะ เพื่อนำนะคะ ตัวแป้งออกจากกากแป้งค่ะ ใส่ ผ้าขาวบางในกระชอนเพื่อล้างนะ ตัวแป้งออกจากกากแป้งค่ะ ใส่น้ำล้างไปเลยค่ะ ล้างไปในเครื่องเลยนะคะ เทเลยค่ะ นี่นะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ล้างในตัวแป้งตัวนี้ที่เราโม่ออกมานะคะ เดี๋ยวมันจะมีตัวแป้งอ่ะ น้ำแป้งออกมาจากตัวกากแป้งตรงนี้ค่ะ ตอนเราละเลงเนี่ยเราบีบไปด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำแป้งออกจากกากแป้งให้มากที่สุดค่ะ ค่ะ จนเห็นว่ามันใสแล้วก็พอได้เลยค่ะ คิดว่าน้ำพอแล้วแป้งไม่มีแล้วค่ะ เราก็นะคะยกยกผ้าขาวบางขึ้นนะคะ บีบนะคะ บีบเพื่อให้น้ำ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วค่ะ ไม่มีแล้ว แป้งหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง คือยางมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ค่ะค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำที่แปดแล้วนะคะ หลังจากที่เราล้างมาทั้งหมดแปดน้ำนะคะ แต่ละน้ำเนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงค่ะ น้ำที่แปดนะคะ เราก็จะเทน้ำทิ้งค่ะ อ่า เทน้ำทิ้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเหลือนะคะ ตัวแป้งนะคะ ตกตะกอนอยู่จะเห็นว่าใสขาวมากเลยค่ะโอเคค่ะ นี่ก็เราจะทำการตักแป้งนะคะ ตักแป้งที่เราเททิ้งแล้วนะคะ ใส่ถาดตากแดดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะนำแป้งตรงนี้ค่ะ ไปตากแดดกันค่ะ โดยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำแป้งตัวนี้นะคะ เข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อทำการตากแดดนะคะ ตู้ตรงนี้คุณสมบัติจะช่วยนะคะ กันฝุ่นละอองนะคะ อ่า แล้วก็ปิดตู้นะคะ พัดลมมันก็จะทำงานไล่ความชื้นในตู้เนี่ยออกไปนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ เราตากประมาณสี่แดดแรงๆก็จะได้เป็นแป้งที่สามารถนำไปบริโภคอาหารได้เลยค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้คือแป้งที่เราตากนะคะ ทั้งหมดสี่แดดนะคะ ได้มาเป็นเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งส่วนนี้ค่ะ ไปทำอาหารทานกันวันนี้ จะพาทุกท่านไปทานออส่วนหอยนางรมกันค่ะ เรานำแป้งที่เราตากเรียบร้อยนะคะ มาทำขั้นตอนนี้เลยนะคะ ผสมนะคะ ทำออส่วนหอยนางรมค่ะ โดยนะคะ เรานำหอยนางรมไปลวกนิดนึง เพื่อให้น้ำในหอยมันออกนะคะ เวลาเราทำในออส่วนนะคะ มันก็จะได้ไม่เกิดน้ำมากนะคะ ใส่ตัวหอยนางรมไปในแป้งเท้ายายม่อมเลยค่ะ ตรงนี้เราใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีไปนิดนึง เพื่อให้เกิดความหอมในตัวแป้งตรงนี้ค่ะ ค่ะ นี้เราก็จะใส่นะคะ ไปในกระทะนะคะ อ่า สามพอค่ะ แล้วนะก็นำไข่ไก่นะคะ ประมาณสี่ฟองนะคะ เกิดความน่าทานก็ใส่สี่ฟองเยอะหน่อยค่ะ เราก็จะเห็นแต่ไข่ ที่ทานร้านอาหารทั่วไป ไข่จะไม่ค่อยมีค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เราทำตรงนี้ค่ะ แป้งเท้ายายม่อมเนี่ย ต่างจากแป้งทั่วไป มันจะมีความใสนะคะ ทานแล้วแบบ นุ่มลิ้นนะคะ ไม่เหมือนกับแป้งมันสำปะหลังทั่วไปอะค่ะ ลักษณะพิเศษของเท้ายายม่อมนะคะ ค่ะ ใส แต่นี่ไข่ของเรากบแป้งซะเยอะค่ะ เราใส่ไข่เยอะ นี่เราก็จะได้เป็นอส่วนหอยนางรมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ นิดนึง ใส่ถั่วงอกนะคะ บางคนไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ หอมชีโรยนิดนึงนะคะ พริกไทยนะคะ ความหอม ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ อส่วนหอยนางรมหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ เสิร์ฟคู่กับซอสพริกค่ะ ถั่วงอกนี้ใครจะทานหรือใครไม่ชอบก็ได้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะที่วันนี้เราบุกกันมาถึงที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มาดูกันถึงพืชพื้นถิ่นเท้ายายม่อมที่สามารถนำมาทำประโยชน์ได้มากมายหลากหลาย และเมื่อกี้ก็สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อส่วนนะคะ ให้ทานกันโหอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องถามแม่นะคะว่า เอ๊ะในเรื่องของการเห็นคุณค่าของพืชพื้นถิ่นเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะแม่คะ สำหรับพืชพื้นถิ่นในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ของจังหวัดชลบุรีบ้านปึกนะแม่เนาะ
ค่ะ
เราอยากจะให้เชิญชวนให้ประชาชนหันมาเห็นความสำคัญ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลคุณภาพของคนในชุมชนมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ค่ะ ก็พืช อ่า เท้ายายม่อมเนี่ยมันเป็นพืชในตำนานของตำบลบ้านปึกเราอยู่แล้ว โดยเฉพาะชุมชนของผู้ใหญ่บ้านบ้านหม้อเนี่ยมีแป้งเท้ายายม่อมแทบทุกครัวเรือน เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยพืช
ค่ะ
อ่า ชิ้นนี้มันเริ่มลดน้อยลงเนื่องจากสังคมเมืองมากขึ้น การเกษตรก็เริ่มลดน้อยลง เราจึงรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนเนี่ย อ่า สนใจเรียนรู้การทำแป้งโดยผู้ใหญ่เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ มาศึกษาการทำแป้งได้ ศึกษาขั้นตอนการปลูก การเก็บเกี่ยว เพาะ เพาะปลูกจนกระทั่งแปรรูปมาเป็นแป้ง แล้วก็นำมาทานอาหารหลายอย่าง ทำขนมเทียนแก้ว หรือขนมเทียนตาฟาง อส่วนหอยนางรม หัวผักกาดนะคะ ส่วนผสมของขนมชั้น แล้วก็ ทับทิมกรอบได้หมดเลยค่ะ วันนี้เราก็มีสิ่งดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ที่คอยดูรายการนี้อยู่นะคะ ให้ทราบถึงลักษณะพิเศษของหัวเท้ายายม่อมเนี่ยมีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะด้านสรรพคุณการดูแลรักษาสุขภาพ อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ
แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะคะ เทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูผลิตภัณฑ์อะไร หรือว่าดูสิ่งที่น่าสนใจที่จังหวัดไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ส่วนวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี้นะคะ แล้วก็รวมถึงทีมงานนะคะ ที่มาดูแลในเรื่องของการทำแป้งเท้ายายม่อมให้ออกมาเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้สู่ชุมชนได้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ